รอห์มานิรเราะฮีม ก็ความจริงงานรำลึก รำลึก การสูญหายทนายสมชายเนี่ยทุกวันที่สองมีนาของทุกปีเนี่ยมูลนิธิศูนย์ทนายความมุสลิมก็จะจัดทุกครั้งทุกปี แต่ว่าในปีนี้เนี่ยมันพิเศษนิดนึงก็ตรงที่ครบรอบ ยี่สิบ ปี เพราะว่าได้สูญหายเมื่อ สิบสอง มีนาคม สองห้าสี่เจ็ด แล้วก็ถึงวันนี้ก็ ยี่สิบ ปี แล้ววันนี้มันเป็นเรื่องบังเอิญด้วยบังเอิญที่ เราได้นัดยื่นคำให้การในคดีที่ทางแม่ทัพ ภาคสี่ได้แจ้งข้อกล่าวหา นักกิจกรรมที่แต่งชุดมลายู ในวันวันฮาริรายอเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเราได้นัดยื่นคำให้การที่สภ.สายบุรี ก็เลยทำให้ มันเป็นวันวันแรกด้วยของเปิดเปิดปสมันก็ด้วยหลายๆอย่างเนี่ยเราก็เลยทำเป็นเรื่องของการ จัดงานเปิดปสเลยทีเดียวซึ่ง ในวันนี้เนี่ยก็มีมามีคนมาร่วม มาร่วมงานและก็มาร่วมเปิดปสกับเราเนี่ยก็ประมาณเกือบสองร้อยคน ซึ่ง งานระลึกถึงทนายสมชายเนี่ย เรา จัดขึ้นเพื่อที่จะให้ น้องๆที่เป็นทนายความรุ่นรุ่นหลัง รวมทั้งคนที่เป็นนักกิจกรรมคนที่เป็นทำงานด้านช่วยเหลือด้านสังคมเนี่ย เขาได้ ทราบถึงคุณูปการ และก็อุดมการณ์ของทนายสมชายที่ เขาทำงานเสียสละเพื่อพี่น้อง สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ในเรื่องของการทำคดีซึ่งตรงนี้เนี่ย เราถือว่า คนในพื้นที่เนี่ยจะได้รับรู้ถึง สิ่งที่เขาได้ทำมา ในอดีตรวมทั้ง ตระหนักในเรื่องของความ ไม่เป็นธรรมที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่บ้านเรา ซึ่งในทนายความของศูนย์ทนายความมุสลิมร่วมกับ กลุ่ม ซี เอ พี ที่ ผู้ที่เป็นส่วนหนึ่งก็เป็นกลุ่มของผู้ต้องหาที่ถูกดำเนินคดีเนี่ย เราจัดร่วมกันเราถือว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่เราได้ถ่ายทอดความรู้สึกแสดงการรำลึกถึง คุณงามความดีที่ พี่สมชายได้วางไว้ ซึ่งผมคิดว่า ประเด็นในเรื่องของความไม่เป็นธรรมในพื้นที่มันก็ยังคงมีอยู่อย่างเช่นการถูกดำเนินคดีของนักกิจกรรมก็คือส่วนหนึ่งของ การไม่รับความไม่เป็นธรรมเหมือนกันเหมือนกันนะครับซึ่งผมคิดว่าเราก็ต้องจัดอีกทุกๆปีนะครับเพื่อสร้างความตระหนักว่าในในช่วง นี้เราอยู่ในช่วงของการพูดคุยกระบวนการสันติภาพ มันควรที่จะเปิดพื้นที่ ทางการเมือง เปิดพื้นที่ในการแสดงความคิดเห็นแล้วการแสดงความคิดเห็นโดยบริสุทธิ์ไม่ควรที่จะเป็นสิ่งที่อันตรายต่อไปเพราะว่าเรามองว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันสามารถที่จะสร้างสรรค์ไปสู่สันติภาพในพื้นที่ได้มันเป็นเงื่อนไขตัวหนึ่งที่มันมีอยู่ในบ้านเราดังนั้นเนี่ยกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยนอกจากรำลึกถึงคุณูปการของทนายสมชาย สร้างความตระหนักให้กับสังคมถึงความไม่เป็นธรรมในพื้นที่เราก็ยังอยากที่จะเห็นสันติภาพ ในพื้นที่บ้านเราในอนาคตด้วยนะครับ
Hilang tak kembali. Dua belas emas genap dua puluh tahun, genap dua puluh tahun. Di sebalik kekejaman mendewasa manusia. Di sebalik kekejaman mendewasa manusia. Lidah-lidah punya kalam bohong dan sunyi. Buta sifat hati caca, menyentuhi segala jadi. Dengan kerana kekuasaan miliknya. Mata membara, mata membara, membicara asasi entah kemana, membicara asasi entah kemana. Rahim mengurai jasad hidup, kisah hancur hati, sulit ditirai zaman. Pengalaman gila dan keji mengurung tengkorak jelata. Benar, benar pun mata dunia telah terbuka. Dunia bukan lagi dunia hitam, dunia bukan lagi dunia buta, bukan lagi dunia kaku, bukan lagi hantui sendiri. Itu dunia. Kenal, kenal antara putih dan merah, antara darah dan sejarah, antara sistem dan pengarah, antara penguasa dan pasrah. Kenal, Walau lenyap jangan senyap. Walau lenyap jangan senyap. Walau pergi jangan sunyi. Walau pergi jangan sunyi. Benar hilang, kuat lautan, lautan dengan kuat. Lenyap di mana liangnya. Kau adalah penyuluh jalan. Wahai bintang pujaan hak hidup jelata, benar pun kau adalah penabur jasa. Kami akan berharga dan bicara hingga akhir hayatnya. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.
The Polygence News.